โอเคครับผมนะวันนี้เรามาอยู่ในดีเซิร์ฟเวอร์สิบสองนะครับของ overblood นะครับวันนี้เราจะมาเปิดเป็นยุงแดงนะครับเพิ่งเปิดเซิร์ฟมาเลยนะครับแล้วเขาก็มีกันเกลื่อนแล้วมั่งป่านนี้นะครับแต่เขาก็เปิดได้ตัวไม่ค่อยดีกันนะครับตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดใบนะครับนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดใบมันซื้อเพิ่มไม่ได้แล้วใช่ไหม โอเคครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดใบ ได้สักร้อยสี่สิบไหมนะเพชรมีไหมพี่ใส่สักร้อยสี่เลยนะกันนะโอบัตนะ นะครับใส่เป็นร้อยสี่สิบใบแล้วกันนะครับ สองใบเพราะว่าเพชรเหลืออยู่นะครับโอเคนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับโอเคครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเราจะต้องเปิดตัวแดงล่อไหมเปิดตัวแดงล่อไปก่อนห้าใบครับเปิดตัวแดงล่อไปก่อนห้าใบนะครับเปิดตัวแดงล่อไปก่อนห้าใบ นะครับโอเคครับใบแรกเป็นมนุษย์ปูครับผมอย่าไปซีเรียสครับใบต่อมาเป็นบาบันแมนครับผม เออ แล้วก็ต่อไปเป็น Mountain F ครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นกลุ่มโจรสลัดสสารมืดครับผม ได้แล้วเหรออาวันโอ้เอาเรื่องครับแล้วก็เป็นฟุบุกิไม่ใช่ Mountain F นะครับโอเคมาพร้อมแล้วครับผมนะเราจะมาเริ่มกันเลยครับผมที่ชุดแรกนะครับเดี๋ยวเปิดฟรีทิ้งไปก่อนครับเอาดวงออกไปไกลๆครับผมเออเอาดวงดีๆเข้ามานะครับเอาดวงไม่ดีออกไปโอเคมาแล้วครับไอดีของโอบัตครับผมเป็น Mosquito Girl สีแดงนะครับนะพร้อมแล้วนะครับทุกคนสาม สอง หนึ่งเปิดไปเลยครับผม เฮ้ยมีคนได้อีกแล้วครับ พี่นึกว่าเรา โอเคครับผมสิบใบแรกครับไป นะครับสิบใบแรกครับผม สิบใบแรกครับผมจัดไป พึบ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 ค้างด้วยมีโหลดด้วยมีโหลดด้วยอือนึกว่าจะออกสิบใบแรกนะผม ให้ฉันรับแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวนะครับจัดไปก่อนเลยครับหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา แล้ว ชาจริงๆนะฮะโอเคครับชุดแรกนะครับเป็นคอมโบ infinity ครับ อ๋อปวด อ๋อ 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 โอ้ เบื่อไปก่อน <laughs> ไม่ได้ meta บูบอมเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับโอเคเราไปต่อกันเลยนะครับชุดที่สองนะครับชุดที่สองโอบัตครับผมไป ฮึบฮึบ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็ เฮ้ยผู้สงสารทะเลลึกครับผมแต่ตอนนี้ควรจะสงสารพี่นะเว้ยโดนมะนาวไปครึ่งถ้วยแล้วเนี่ยวันนี้ โอ้โหเปรี้ยวจัดนะครับต่อไปชุดที่สามครับ ชุดที่สามครับชุดที่สามชุดที่สาม เผื่อจะช่วยโอบัตไม่ต้องเติมเกมซะหน่อยแต่แต่ยังไงมันก็เติมอยู่ดี <laughs> ใครกล้าขยับตัวจะเผาไม่เป็นจุนครับผมโอ้โหปูฟราย อ้าว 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 ต่อไปชุดที่สี่ครับ ชุดที่สี่แล้วนะ ชุดที่สี่แล้วครับ ไป ฮึบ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  การวิวัฒนาการของมนุษย์ครั้งไหนบ้างที่ไม่เคยเสี่ยงอันตรายครับผม โอเค ด็อกเตอร์จีนัท หมดสวนแน่ อืม กระเพาะพี่ทะลุก่อนไหมเนี่ยอุ้ยการวิวัฒนาการของมนุษย์ครั้งไหนที่ไม่ควร อะไรวะเนี่ย ได้สองตัวเลยเหรอ ถามจริง อะไรวะเนี่ย มันมายืน มันมายืนแอคสองตัวได้ไง <laughs> นะครับ โอเค ไปต่อครับผม ชุดที่ห้าครับผม ของคุณโอบัตครับ ไป ลุย ฮึบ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  มาแล้วครับผม ฉันยืนอยู่ข้างความยุติธรรม เรียบร้อยครับ หน้ากากหวาน แย่ อ้าว โอเคครับ ต่อไปชุดที่หกครับผม ต่อไปชุดที่หกครับผม ชุดที่หก ชุดที่หก ชุดที่หกครับ ชุดที่หก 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 ไป มาเหอะ มาแต่ชุดนี้แหละ จบจบไป ยังอีกเหรอ ทำไมต้องทำงานล่ะ โอ้ พี่ได้ Hammerhead ทีไรพี่เกลือทุกรอบเลยว่ะ แล้วรอบนี้มาเลยครับ Hammerhead ชุดที่หกครับผม หวาน อืม มันเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆวะ จะวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ อ้าว หอนเป็นหมาได้เลยอะท่าของการบันเทิง อืม เอ้า ไปต่อครับ ชุดที่เจ็ด ชุดที่เจ็ดแล้วนะ เจ็ดแล้วนะครับ เจ็ดแล้วนะครับ เจ็ดแล้วครับผม ไป ยัง ยังครับผม ทำไมต้อง นั่น มาอีกแล้ว ไซตามะมาทีไรนี่เละตลอดเลย ไซตามะมาทีไรนี่ยับนะ แต่ว่าพี่ขอให้มันไม่ยับวันนี้แล้วกันนะ เพราะวันนี้พี่มือทองครับ สถิติเราต้องไป ไปให้ ไปให้ไกลและไปให้สุดครับผม เอ้า ทำไมต้องทำงานล่ะ อื้อหือ แอ้ว โอ้ ช้อนนี้ลงเยอะ ช้อนนี้ลงเต็มเลยว่ะ โอเค จัดไปครับ ชุดที่แปด ชุดที่แปดครับ ไป
Oh my God!
Why are the champion my friend ตึงตึงวี ก็โอบาทอะครับ โอบาท โอบาท ดูดู ดูมือพี่ด้วย โอบาท ดูมือพี่ด้วย พี่ขอแค่ stack เดียวอ่ะวันเนี้ย อืม stack เดียวจบตลอด stack เดียวจบตลอด อื stack เดียวพอ stack เดียวจบทุกรอบ ชิว stack เดียวพออืม เฮ้ย เฮ้ยนี่ combo กับจีนอสด้วยครับโอ้ พี่ดินมือทองเออวันนี้มือโคตรทอง ทองกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคือวันนี้ได้ทุกไอดีเลยเว้ยที่ส่งมายังไม่มีไอดีไหนไม่ได้เลยอะ แล้วมันเลยหกสิบใบนู่นน่ะ แล้วมันมาง่ายจังวะนึกว่าจะได้ลุ้นชุดสุดท้ายนะครับเป็นด้วงนะครับโอเคอยู่นะ เออแล้วก็เดี๋ยวคงอีกแล้วก็เดี๋ยวคงได้ไปการันตีเลยละมั้งนะสำหรับโอบัต นะครับเป็นด้วง <laughs> เป็นด้วงว่ะ เป็นอาชูราคาบุโตะว่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าพวกงี่เง่าคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการนะครับก็เป็นด็อกเตอร์จีนัทอีกครับ อ่าเปรี้ยวมากอันนี้ อ่าโอเคครับผมนะก็ขอบคุณโอเวอร์บัตมากๆนะครับที่ส่งมาให้เปิดหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับ นะก็ได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้ด้วงหนึ่งตัวนะครับถ้าถามว่าอยู่ตั้งแต่แรกไหมแต่จริงๆแล้วโอเวอร์บัตเขาก็จะปั้นอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นไม่เป็นไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว เออตกใจหมดนึกว่ามาอีกตัวถ้ามาอีกตัวนะพี่เสดิร์ดเลยอ่ะจริงๆโอเค เอาขอบคุณโอเวอร์บัตจริงนะครับสำหรับส่งมาวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งไอดีนะครับไอดีสุดท้ายแล้วนะครับของโอเวอร์บัตนะครับไอดีสุดท้ายแล้วไอดีสุดท้ายแล้วนะครับ